สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบจั๊มสูทนะครับ อันนี้เป็นงานของ Diamond ยู เอส เอ รหัสจะเป็น D หนึ่งสี่หก นะครับ ยังไงเดี๋ยวลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็น่าจะคะมาหลายหลายผ้านะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยีน เดี๋ยวชัยดูดีๆ ตัวนี้ดูดูดูหน่อยจำนวนชิ้นไม่เยอะเราไปไปทีละตัวได้ใช่ โชว์โชว์ทีละตัว อ๋อ นี่นี่เหมือนจะเป็นของเด็กนะ เด็กโตหน่อย ก็จะปนมาทั้งทั้งสาวๆ แล้วก็มีเด็กโตปนมาบ้างนะครับ ลักษณะเป็นเอี๊ยมยีนเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเอี๊ยมสั้นเอี๊ยมขายาวอย่างนี้นะฮะ อ่าบางตัวก็อาจจะมีป้ายห้อยมาเป็นงานป้ายนะครับตัดสต็อกมา ส่วนเรื่องยี่ห้อหรือแบรนด์เนมนี่ก็มีปนมาแล้วแต่นะครับ แต่ละกระสอบก็ลองลองไปคัดแยกเอา งานเอี๊ยมยีนหรือว่าจั๊มสูทส่วนใหญ่การขายก็ชิ้นหนึ่งมันหลักร้อยขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ไปปั้นเอาแล้วถ้าได้แบรนด์ด้วยแบบสวยๆด้วยบางทีชิ้นหนึ่งไปได้หลายร้อยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นลูกฟูกนะฮะสีน้ำตาลนี่เป็นลูกฟูก อันนี้ของลีอ่าชิ้นนี้ก็ก็ทำราคาได้หน่อยนะฮะเป็นขายาวนะครับ ออกไปอารมณ์วินเทจนะฮะ อย่างอันนี้เป็นลายออกเอ่อพลางป่าไม้นะฮะ อันนี้แบรนด์อะไรอะขายาวที่การภูถืออยู่ เดี๋ยวดูแบรนด์ น่าจะได้ราคาอยู่ตัวนี้ ของอะไร อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็หลายร้อยอยู่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะยาวๆขายาวอย่างนี้นะฮะเป็น เอี้ยมทั้งตัวอย่างนี้นะฮะ ขายได้ราคาอยู่ ของอะไรรีไวท์ป่ะใช่ ไม่ใช่ฮะ แบรนด์อะไร I E I อะไรไม่รู้อะ แต่แบบได้อยู่ ตัวนี้เป็นกระโปรงนะฮะเอี้ยมกระโปรง ส่วนใหญ่งานงานอารมณ์นี้ก็ไว้เน้นแต่งเป็นแนววินเทจได้นะครับ ถ้าถ้า ท่านใดเปิดร้านเป็นขายในอารมณ์วินเทจขายยีนอยู่แล้วก็งานตัวนี้ก็เอาไปแจมได้เลยนะฮะ หลายๆชิ้นเท่าที่สังเกตก็สามารถทำราคาได้ชิ้นละหลายร้อยนะฮะ เพราะว่างานยีนมันมีมูลค่าอยู่ในตัวอยู่แล้วตัวนี้มีป้ายห้อยมาแบรนด์อะไร ดูงานมันดูแบบเอ่อวินเทจดีนะฮะ อ๋อยี่ห้อเมื่อกี้เลยอะไร L E I การภูมาเลยต่อเลย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นออกเอ่อเป็นขาสั้นนะขาสั้น โอเนวี่เนี่ยอันนี้ใช้ได้ตัวนี้ก็หลายร้อยอยู่ อ่าบางตัวก็ก็มีลวดลายมีปักแปะนะอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะชัยดูแบรนด์หน่อยดิฮะ มีแบรนด์ป่ะ ของอะไรไม่รู้ อ๋อลีนี่เอ้ยใช้ได้สวยด้วยกระดุมสวยด้วย ตัวนี้ก็หลายร้อยอยู่นะครับลีตัวนี้ เออกระดุมทองแดงอะไรอ่ะมีแบรนด์ไหม เหมือนฟอกขาวอ่ะ แบรนด์อะไรไม่รู้อ่ะ แบรนด์ห้าง ขายาวก็ได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็จะมีขาสั้นปนมา เด็กโตปนมาบ้างนะฮะ ส่วนเรื่องแบรนด์เนมก็แล้วแต่กระสอบนะครับไปไปลุ้นเอามันก็จะมีแจมๆกันไปนะครับ แล้วแต่เจออะไรไปนะฮะ แต่มองแล้วเนื้อผ้าส่วนใหญ่จะได้เนื้อยีนเยอะนะฮะ เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนมากเลยนะฮะเป็นยีน ตัวก็จะ เออน่ารักน่ารักแบบดิสนีย์เผื่อตัวนี้จะดิสนีย์เปล่าปักมีหมีภูนี่ ภูใช่นะอย่างเงี้ยของดิสนีย์ อืม นะครับก็งานป้ายลิขสิทธิ์นะฮะอย่างนี้ อันนี้อะไร โอเนวี่นะ อ่าเขียวสนิมนะตัวนี้ก็จะออกเซอร์เซอร์นะออกอารมณ์เขียวสนิม แดงๆอะไร ไม่ใช่รีไว อะไร อินแวร์ ลีเหรอ อ่าอันนี้ลี ลีดังเกลีอ่ะรุ่นเขานะฮะ กระดุมทองแดงอันนี้อะไร อ๋อเชอร์โลกี เอ้เกสเต่าป้ายสามเหลี่ยมไม่ใช่ ไม่คุ้น ก็อันนี้รีวิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเห็นกันทุกชิ้นนะครับ เหลืออีก สองสาม ชิ้นหมดละ เอ๊ะสีเขียวอาร์มี่นะดูดูแบรนด์เนี่ยนี่ดูสวยดีอะ เห็นเห็นป้ายแถบๆอะไร กอเลีย แวนเดอร์บิล อืม ไอตัวสุดท้ายนี่อะไรป้ายดำๆอ๋อมอสซิโมเห็นไหม ครบไหม หมดแล้วฮะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัวจั๊มสูทนะครับ ยังไงที่หน้าเว็บท่านก็ลองดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอคำถามเพิ่มเติมก็ไลน์มาสอบถามหรือ inbox สอบถามได้นะครับยังไงก็ฝากกด follow ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ไว้นะฮะเวลามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะไปขึ้นที่เฟซท่านด้วยนะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามรับชมและขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ